เหล็ก
ยังยังไม่เหนื่อยเนาะนะคะสู้ๆนะคะลูกอ่ะครูโมมีโจทย์ท้าทายนักเรียนอีกแล้ว สู้ๆ
มา
อ้าวเจ้าเขียวบอกฉันจะไม่ยอมแพ้ เอามาแล้วค่ะหกคำสั่งเหมือนเดิมนะคะ อ่ะครั้งที่หนึ่งออกอะไรดี
กระดาษ
ออกกัน
ใจครับ
กันไกลครับอ้าวแล้ว
กันไกล กระดาษ
ออกกระดาษ ค่ะ
กันไกลครับ
กันไกล
ไกล
ออกอะไรคะ กระดาษค่ะ อ่ะ ออกอะไรคะ ตอนนี้ออกกรรไกรไม่ได้แล้วเพราะใช้หมดแล้ว ออกค้อน ต้องยอมใช่ไหมคะ ถึงจะแพ้ก็ต้องยอมลงไป สุดท้ายเป็นไงลูก ก็ต้อง ออกค้อนแต่ว่ามานับคะแนนกันดีกว่า ครั้งที่หนึ่งเป็นไงลูก
ชนะ
เราชนะ ครั้งที่สอง
ชนะครับ
ชนะแล้ว ครั้งที่สาม
ชนะ
ชนะครับ ครั้งที่สี่
ชนะ
ชนะครับ ครั้งที่ห้า
แพ้ครับ
ไป ครั้งที่หก แพ้อ้าวสรุปว่าเราชนะทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
สี่ค่ะ
สี่ครั้งก็ใส่ลงไป เสมอไหมคะ
ไม่
ไม่มีก็ขีดไว้ขีดไว้นะคะ แพ้เท่าไหร่คะลูก
สอง
แพ้ก็ไม่เป็นไรแพ้สองถ้าคิดคะแนนจะได้เท่าไหร่คะข้อนี้
สี่คะแนนค่ะ
อุ้ยเราได้ชนะสี่แต่เราแพ้สองเอามาลบกันค่ะลูกนะคะ ก็ได้สองคะแนนค่ะ โอ้ไม่อยากแพ้เนาะ
ก็บอก
เก่งมากค่ะลูกเก่งมากค่ะใครตอบได้เก่งมากนะคะ ผิดก็ไม่เป็นไรหรอกโอ้สบายสบายนะอุ้ย คราวนี้แหละ ทำเกมท้าทายลูก เจ้าอิ่มนะคะ ไปตอบแบบนี้ค่ะลูก นักเรียนให้นักเรียนช่วยแก้ไขหน่อยทำยังไงก็ได้ให้อิ่มไปแก้ไข ให้ชนะหุ่นยนต์ มันจะมีอยู่อันหนึ่งอะ อิ่มผิด อุ้ยใครตอบไวเนี่ย
ค่ะ
ค่ะข้อสี่ผิดค่ะ
ชื่อโอลิเวียค่ะ
โอลิเวียตอบถูกจังโอลิเวียไวมาก โอ้มีหลายคนไวมากเลยค่ะลูก ข้อหนึ่งไม่ผิดเหรอ ข้อหนึ่งใครชนะ
ปสามหนูรู้จักโอลิโอลิเวียค่ะ
โอ้ โอ้ค่ะค่ะค่ะ อ่ะมาเดี๋ยวครูโมพาไปแก้ตรง
ข้อสี่ต้องออกโคนค่ะ
เฮ้ยจริงเมามาดูข้อหนึ่งกัน ข้อหนึ่งถูกแล้ว ข้อหนึ่งเราชนะ ข้อสอง
ค่ะ
เราก็
ก็
ข้อสามเราชนะไหม
ค่ะ ชนะค่ะ
ชนะ อุ้ย
ข้อสี่แพ้
อุ้ยอุ้ย
ค่ะ
นี่นักเรียนจ๋าแป๊บหนึ่ง
ออกได้แค่สองครั้ง
ข้อสามเนี่ยนะ นักเรียนเจ้าอิ่มไปออกค้อนสองครั้งแล้วนะคะลูก เห็นไหมข้อหนึ่งข้อสองอิ่มออกค้อนสองครั้งแล้ว ฉะนั้นครั้งที่สามของอิ่มจะออกค้อน เอ้ยไม่ใช่ค้อน ออกกรรไกรไม่ได้แล้ว อุ้ย
ก็ต้องออกค้อนค่ะ
อันเนี้ย ใช่ ครั้งที่สามอิ่มจะออกกรรไกรไม่ได้แล้ว อิ่มต้องออกอะไรคะลูก ถึงจะชนะ
ค้อน
เฮ้ย ถ้าออกค้อนอิ่มจะเป็นยังไงอะ
แพ้
แพ้ เราไม่อยากให้อิ่มแพ้ อิ่มต้องออกอะไรคะ
ออกกระดาษแทนครับ
ใช่ ให้อิ่มออก
ค่ะ
ก็ต้องเอากระดาษมาใส่ค่ะ
กระดาษดีกว่า ใช่ จะได้เสมอกันเนาะอ่ะ
ข้อสี่ออกค้อนค่ะ
ตอนนี้โอเคไปดูข้อสี่ค่ะ
ข้อสี่ก็แพ้ค่ะเราต้องเอา
ข้อสี่ออกค้อน
ค้อนครับ
อ่าเปลี่ยนจากกระดาษให้
ค่ะ ค้อนค่ะ
ร้อนร้อนร้อน
เป็น เป็นค้อน
ค้อนมา
ค้อนครับ
แทน อ้าว และแล้วก็
นักเรียนยัง
ชนะไหม อันนี้ชนะไหมลูก
ชนะหมดเลยค่ะ
ชนะหมดเลยเหรอ
คะแนนยังไปตาม
เสมอครับเสมอ
ค่ะ
เสมอ
หนึ่ง
ก่อนชนะกี่ครั้งบอกครูโมสิ
อุปนิชาตามได้ไหม
ชนะ
สามครั้งเสมอ
สามครั้ง
ครั้ง
หนึ่งครั้งค่ะ
เสมอหนึ่งครั้งค่ะ
เสมอหนึ่งครั้งครับ
แพ้เท่าไหร่คะลูก
นาตะโกนนาตะโกนออกเร็ว
แพ้ไหม
แพ้หนึ่งครั้งค่ะ
เราไม่แพ้แล้วเพราะเราแก้แล้วอ้าว
อันยารุปัตยารุปัต ยังไม่
ได้กี่คะแนนคะลูก
ครับ
ได้กี่คะแนนคะ
ยาที่สอง
สองคะแนน
สองคะแนนครับ
อ่ะ
สอง
ถ้าเสมอเราไม่หักนะเราไม่หัก
คะแนน
ถ้าเสมอเราจะได้
สามคะแนนค่ะ
ก็คือได้สามคะแนนอยู่ดี โอเค
สามคะแนนมันโกครับเปิดกู
อ้าว นักเรียนจ๋า วันนี้สบายสบายเห็นไหมอุ้ย
ไปคลิป
ครูโมคิดไม่ออกบอกครูหน่อย
ได้ไหม ได้ นะ
อุ้ย
แล้วก็
ครูโมคิดไม่ออก ให้ไปบอกครูหน่อยอีกแล้ว
เอาอีกหนึ่ง
บอกกี่ครั้งนะคะเนี่ย
<laughs> ให้นักเรียนเป็นคุณครูหน่อยนะคะ ช่วยครูโมคิดหน่อยค่ะ ครับผม ครูโมคิดไม่ออก
คุณครูครับ
อ่ะ
คุณครู
เขายังยังไม่ตามไปตามได้ไหม
ครับผม ว่าไงลูก
ผมเปิดเมื่อไหร่
ว่าอาทิตย์หน้า
คุณครูคะตอนหนูอยู่ปสามหนูรู้จักโอลิเวียด้วยค่ะ
ปักเร็ว
อ๋อ เหรอคะ เหรอคะ โอเคค่ะ อ่ะ
คุณครูครับ
เอา
ช่วยครูโมคิดหน่อยนะคะ
โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่
เด็กๆ ให้นักเรียนเป็นครูหน่อยนะคะ
ตอบแล้ว ที่ครบแล้วนา
อ่ะ
ยัง
นี่ครูโมมีโจทย์พิเศษแบบนี้มาให้ค่ะ
ตะโกน ตะโก น แล้วก็ฟ้าสาย
ให้นักเรียนนั้น ช่วยคิดหน่อย
โคน
ช่วยคิดหน่อยนะคะว่า
การไปค่ะข้อแรก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เจ้าอิ่มไปออกแบบนี้ค่ะ เขาไม่อยากให้อิ่มแพ้ ไม่อยากให้อิ่มแพ้อยากให้อิ่มชนะหรือเสมออย่างเดียว
ว่า หนู ข้อห้าผิดข้อห้าค่ะ
จะต้องแก้ตรงไหนคะ
ผิดข้อห้าข้อสี่
คิดข้อสาม
เดี๋ยวก่อนนะ
ครู
อย่าลืมว่าใช้ได้แค่หกคำ
ห้า
ข้อห้าข้อห้าค่ะครูข้อห้า
สั่งนะจ๊ะ อ่ะ ข้อนี้ยังไม่ให้ตอบแต่
ข้อห้าค่ะ
ครูโมจะส่งลิงก์
ข้อห้าค่ะ
ครูโมจะส่งลิงก์ไปให้
ข้อห้าเราต้องอ
แป๊บหนึ่งลูกจ๋าครูโมจะส่งลิงก์ใบงานนี้ไปให้นักเรียนทำนะคะลูก ให้นักเรียนตอบนะคะ ว่าต้องแก้ตรงไหน ไม่ให้อิ่มแพ้ ให้อิ่มชนะหรือเสมอเท่านั้น
ครูค่ะ
นะ
ค่ะ
นั้นที่ครูส่งลิงก์มาให้หนูนะหนูสับสนมากค่ะพอหนูทำไปเรื่อยๆนะมันก็มียาวไปยันนู่นเลยหนูเบื่อ
คะ มีให้เลือก อ๋อ เดี๋ยวครูโมจะส่งลิงก์ไปให้นะอ้าวครูโมออกจากอันนี้แล้วเหรอเนี่ยตายแล้ว
คุณครูครับ
ครับผม แป๊บหนึ่งอ้าวทำไมมันหายไปล่ะ
คุณครูโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครูโมก็บอกไม่ได้เหมือนกันลูก ต้องรอฟังที่เราจัดเรียน เอ้ามันหายไปแล้วล่ะ ทำไมมันหายไปอ่ะ ไว้ กดอะไรเนี่ย นักเรียนขาแป๊บนึงนะ ครูโมไปกดผิดแน่เลย
พูดผิด
อ่ะ เดี๋ยวครูโมจะส่งลิงก์กันบ้านไปให้นะคะ ครูโมไปกดผิดไปแล้ว
ค่ะ
ทำได้ไหมอ่ะ
ครูโมครับ
ครับผม
ได้แล้วค่ะ เมื่อวันนั้นที่ครูโมส่งลิงก์มาให้ทำหลายข้อเลยค่ะ
ง่ายไหมล่ะ
ทำได้
ทำได้อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แต่วันนี้อยากจะอธิบายสักนิดหนึ่งกลัวนักเรียนจะลากผิดนะคะ ลูกแป๊บหนึ่งนะคะ
ครูโมครับ
ครับผม ว่าไงลูก
อันนี้
อ่ะนักเรียนมองเห็นไหม มองเห็นไหมคะ
เห็นค่
เห็น
อ่าลูกเด็กผู้ชายยกมือด้วยนะ
ะ ค่ะ
มีอยู่สาม สามตัวเลือกนะคะ ลูก ให้นักเรียนเอาไปใส่กรอบสาม สี่ ห้า โอเคไหมคะ ลาก
ค่ะ
จะออกเป่ายิงฉุบ เอ้ย จะออกกรรไกรหรือค้อนหรือกระดาษไปใส่ให้ถูกช่องนะคะ โดยที่อิ่มจะต้องไม่แพ้นะ
ค่ะ
อ่ะ ส่วนข้างล่างตอบว่าชนะกี่ครั้งเสมอกี่ครั้ง
น่าสงสาร
แพ้กี่ครั้ง
บางทีทำเราก็เป็นเหมือนกัน
ก็ได้กี่คะแนนด้วย พิมพ์ลงไปได้นะคะ
ห้ามกดรัว
เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้
กดรัวก็ อย่างนี้แหละ
นะ
กูทำก็เป็น
อ่า ทำได้ไหม
อืม
ได้
ทำได้
ค่ะ
ทำได้
ทำได้ค่ะ
อ่า โอเค เก่งมากเลย ทำไมน่ารักอย่างนี้ ลองลองทำดูนะคะลูก
พี่แมรี่พวกหนูไม่น่ากลัวมากสวัสดีแต่ว่าหน้าตามันหล่อเฉยๆน่า
ตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ด คน เดี๋ยวครูโมขออนุญาตแคปหน้าจอนิดหนึ่งชื่อก่อนนะคะลูก
ค่ะ
วันนี้ใครเข้าเรียนบ้างนะคะ เปิดหน้ากล้องก่อนค่ะลูก เปิดหน้ากล้องนิดหนึ่ง เปิดหน้ากล้องนิดหนึ่งค่ะลูก ครูโมจะแคปหน้าจอไว้นะคะ ว่าใครเข้าเรียนบ้างนะคะ โอ้มีคนทำเสียงด้วย <laughs> เป็นตัวอะไรคะลูก <laughs> เป็นตัวอะไรคะ วิชาครูโมไม่ยากนะ แต่ปวดหัวนิดนึง อ่ะแคปหน้าจอนะคะหนึ่งสองสาม
แค่คือ
คุณครูโมอยากเล่นคอมจะตายแล้ว
ใช่ครูโมก็อยากให้เด็กๆมาเล่นมากเลยตอนเนี้ยยากสอนแบบนี้ยากมากลูก
หนูก็เหมือนกันค่ะหนูก็อยากเล่นคอมของ
อยากให้เด็กๆมาเล่นคอมที่โรงเรียนมากกว่า
อยากไปอยู่
เบื่อแล้วว่าไม่เคยเห็นโรงเรียนเลยอ่ะ
ก็น้องเรียนก็ขี่รถมาเที่ยวได้นะ
ครูค่ะอยากไปอยู่ในนั้นแล้วอะค่ะ
อยากไปอยู่ไหนๆที่ที่รูปครูโมได้เหรอปราสาทผีสิงอะเหรอ
ค่ะ
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวผมจะกระทืบพี่พังเลยปราสาทกลายเป็นกลายเป็นบ้าน
ล่ะ จริงป่ะอ๋อมีบางคน
ไม่รู้
นักเรียนเดี๋ยวครูโมส่งลิงก์ให้นะคะมีบางคนไม่ทำอะไรว่าวันนี้
ถ้าน่ากลัวเกิน
วันนี้คือเกมเป่ายิงฉุบนะคะลูก มันเหมือนเกมลูกแต่มันจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกการคิดนะคะเป็นระเบียบอ้าวครูโมแอบเข้ามาเลยแล้วโอ้โห นี่เข้ามาอยู่ในห้องสมุด อ่านักเรียนถอยหลังนิดนึงบางคนมีแต่จมูก
ครูค่ะไม่มีหนูอะค่ะ
อย่าไม่มีหนูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกคนที่ไม่มีหนูนะคะ action หนึ่งสองสาม
ไม่มี หนูค่ะ
บางคนมีจะฟันหน้า ฟันเกี้ยวเขี้ยวหายหมดแล้ว <laughs> แมงกินหมดแล้ว <laughs> อ้าววันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวครูโมจะส่งลิงก์กันบ้านให้นะลูกนะอ่ะใครที่มีภาพตัวเองอยู่ในนี้นะคะกดออกได้เลยค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนเข้ามามั่งเนาะ
คุณครูค่ะไม่มี หนูค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคร
สูวัสดี
สวัสดี
ไม่มีอะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โม
บ๊ายบายค่ะครูบ๊ายบาย
อ่าเหลือไม่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวครูโมเปลี่ยน หน้าก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ใครยังไม่ได้
สวัสดีค่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เข้า
ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะลูกอย่าเพิ่งออกหมดนะ อ้าวอยู่แล้ว นี่เห็นตัวเองยังอ้าว
อันนี้เนี่ยปุ่ม get a view โอเค
<laughs>
เดี๋ยวถ่ายรูปลง
สวัสดีของฉันค่ะ
ดาดาวดี กนกการเปิดไฟเปิดกล้องได้ลูกอ่าจะได้เห็นตัวเองนะคะ
เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปลง TikTok ก่อนนะครู
อ่าอ่าแคปไว้แคปไว้
ค่ะค่ะก็ได้ค่ะ
แคปไว้ใครเนี่ยมีแต่ผมเนี่ยใครเนี่ย
คุณครูครับไอ้ห้องกนกการมันเปิดกล้องไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณจะส่ง
เปิด เปิดกล้องไม่เป็นไง
เอ้ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เดี๋ยวส่งกันบ้านเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวส่งลิงก์กันบ้านแบบเมื่อกี้ให้นะคะค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณผู้ปกครองมากนะคะ หลายบ้านเป็นผู้ปกครองเรียนไปด้วยนะคะ <laughs> วิชาครูโมเนี่ยเป็นวิชาไม่ยากค่ะเป็นการฝึกให้เด็กคิด
หนูมี หนูมีค่ะ
นะคะเพื่อต่อไปจะไปเขียนโปรแกรมได้นะคะ
นั่ง จิต ครูบอกว่ามีของเดี๋ยวจะ
กระโดดกระโดดยงยงเลย <laughs> อ่ะหนึ่งสองสามแคปหน้าจอ action โอเคอ่ะไปออกได้แล้วค่ะลูก พักผ่อนนะคะลูกส่งการบ้านให้ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ